สวัสดีครับท่านผู้ชม คือช่วงนี้เนี่ยผมแบบว่าคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Car Parking ไม่ค่อยออกเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรดีทุกคนที่ทำออกมาแล้วมันจะสนุก คอนเทนต์ช่วงนี้มันตันๆยังไงไม่รู้ ตอนนี้คือผมนั่งคิดแบบว่าเอ้ยวันนี้เราจะทำคลิปอะไรดีนะ ผมนั่งคิดแล้วคิดอีกอยู่ก็คิดไม่ออกสักที วันนี้ก็มาแบบไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย ก็คิดว่าน่าจะพาท่านผู้ชมเอารถที่ผมมีเนี่ยไปหาแข่งเล่น ประมาณนี้เลยในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าผมทำรถ 414 ไว้หลายคันมากครับผมยังไม่ได้แบบว่าลองเอาไป วิ่งดูเลย อย่างเช่นคันนี้ครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแรงเพราะว่ามันเป็นรถที่คันค่อนข้างเล็กแล้ว พอเราเอามาทำ414 เนี่ยคิดว่ามันน่าจะวิ่งทำเวลาได้ดีสำหรับรถคันนี้ จริงๆผมก็มีอีกหลายคัน อันนี้ก็จะเป็นรถหาเสียงนี่รถพรรคก้าวไกลครับผม แล้วก็มี Civic FD ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ เป็น 414 เหมือนกันนะครับผมจูนเกียร์มาด้วยนะ 1E-05S นะครับผมคือจูนเกียร์ด้วย ในส่วนของเซตจูนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเซตยังไงรถ 414 ผมเซตจูนไม่เป็น ใครมีเซตจูนแบบว่า 414 เทพๆเนี่ยแนะนำผมมาหน่อย BRZ คันนี้ไม่ใช่ 414 นะครับ แล้วก็จะมี R34 คันนี้ก็เป็น 414 เหมือนกัน กระบะซิ่งผมก็ไปทำเป็น 414 แล้ว เดี๋ยวให้ดูแรงม้า นี่ 414 เรียบร้อย แล้วก็ R35 คันนี้ลายพรฮับ <laughs> คันนี้ก็ 414 เหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเอาไปเล่น 2 คันแล้วกัน เอาเป็น Civic คันนี้แล้วก็ อีกคันหนึ่งเป็นอันนี้มันรุ่นอะไรผมไม่รู้จักชื่อว่ะไม่ใช่คันนี้นะคันนี้ คันนี้ ผมจะไม่แต่งลายอะไรเลยนะครับผมเราจะใช้เป็นแบบลายเดิมๆธรรมดาทั่วไปเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีส้มดีกว่า มีคนแข่งรถกันพอดีเลยท้าไปหน่อยโอ้ยท้าไม่ได้วะ เหมือนว่าเขาจะแข่งกันอยู่ ขอท้าคันนี้หน่อยในคันแดงๆเมื่อกี้เอาว่า มาครับผมเดี๋ยวเปิดซิงมันก็ต้องเบิร์นยางก่อน น่าจะเป็นรถ FGG เหมือนกันหรือเปล่า แล้วทำไมรถผมมันเข้าเส้นไม่ตรงวะเนี่ย ผมจะไม่กดสลับ เอาวะ ไม่กดสลับ ไอ้ยา แพ้นะครับผมโอ้โห แพ้ไปเสี้ยวแบบเสี้ยววินิดเดียวเอง เดี๋ยวรอบนี้ขอ burn ยางใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ตรงเอา ทำไม burn ยางไม่ได้อ๋อผมปรับเป็นขับ4 เอาว่ะตึงๆไป อุ้ยทำไมรอบนี้เราจวดจังวะเนี่ย โอ้โหยังไม่ชนะอีก เอาอีกครับผมแข่งอีกฮะ มาเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะขอกดสลับดู ไม่สลับนี่ 6.7 6.8 นะครับ 6.9 414 จริงๆ 414 มันไม่ต้องสลับก็ได้นะครับผม แต่ถ้าสลับเนี่ยมันจะได้ความแรง ตัวดูนี่เป็นไง 6.3 อ้าวคนนี้เหวอเลยเอาเฮ้ย เมื่อกี้วิ่งเกือบ7วิอะไรวะเนี่ยทำไมลงมาเกือบ6วิต้นๆคนนี้งง เอาอีกครับผมสลับอีกฮะ โอ้โหโคตรแรง 6.47 ไปเลย ยังไงครับผม ยังไม่เข้าเส้นอีกคนนี้เดี๋ยวนะ เขาน่าจะใช้สูตรอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่หรือเปล่า เอาเขาชนนะครับผม <laughs> ชนอะไรวะเนี่ย จริงๆผมชอบแบบแข่งแบบไม่กดสลับมากกว่านะเพราะว่ามันทำให้เกมมันดูสนุกดีเฮ้ย Evo ว่ะ ลองแข่งสักหน่อยEvo 414ป่ะ200ม้าเอ้ย200ม้าแต่เอ้ยแรงม้าทำไมเหมือนคันเมื่อกี้วะ200 295แต่แรงบิดโคตรเยอะ เอาแล้วครับผม นี่ไม่กดสลับชนะไหม เอาว่า 6.8 ตึงๆไปครับผม แก้มือ Evo ไม่ยอมเหมือนกัน เอ้ยแล้วมุมกล้องอันนี้มันหายไปไหน นี่ มาครับผม กล้องมันต้องเอาเข้าใกล้กว่านี้หน่อย ปั๊บ ขอตึงๆไปเลย เฮ้ยโอ้โหออกตัวรอบนี้ไม่ฟรี เนี่ยพอมันเป็นเกียร์จูนแล้วเกียร์เนี่ยมันจะสับเร็วมาก 6.7 อุ้ยออกตัวล้อไม่ฟรี 6.7 วิ ขอตึงๆไปเลยนี่ครับผมแข่งรถเล่นฮะไม่มีอะไรครับคลิปนี้ นี่ผมจะแข่งแบบไม่กดสลับนะ โอ้โห 6.77 ชนะอีกยังชนะอยู่ ชนะอีกชนะอยู่แล้วก็ชนะต่อ <laughs> ถ้าผมเอาไปขายนี่มีแต่คนอยากได้นะรถคันนี้มันเป็น 414 แต่ผมไม่ขายนะครับผม เก็บไว้เล่น อุ้ยรอบนี้เหมือนว่าเขาจะตึงว่ะทุกคน ตามผมมาติดๆเลย โอ้ตามผมติดๆเลยว่ะเอ้ยแต่ผมยังชนะอยู่ <laughs> คนนี้บอกไม่เอาแล้ว นี่ผมไม่ได้สลับเลยนะ โอ้ย จังใดเจ้าเนี่ยเจ้าสู้ค่อยได้บ่ ค่อยไม่ได้กดสลับเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยขับรถไปชมตลาดสักหน่อยว่าตอนนี้มีคนขายรถ หรือเปล่าน่าจะขายกันหลายคันเลยเมื่อกี้เห็นผ่านๆ โอ้นี่เป็นปาร์ตี้ไทยปาร์ตี้รถไทย อ่อยล็อกรถไว้ก่อนเดี๋ยวเราเดินไปดูสักหน่อย อ้ายโอ้โหมีคนตั้งชื่อว่าอ้ายด้วย โอ้โหนี่เป็นเซิร์ฟคนรวยครับผมดูรถขายกันแต่ละคันใน10 ล้าน20 ล้านได้โคตรแพงโคตรตึงโคตรอันตราย กระบะแลกกันไหมเรามีกระบะลายสวยๆกระบะคันนี้เหรอ <laughs> คันนี้ไม่น่าจะมีคนซื้อนะขาย20 ล้านโดยประเด็น รถอันนี้คือรถวัยรุ่นนะครับผมดูกระบะเหล็กค้ำท้ายนะทุกคน มีคนขายรถสไลด์1,000วะ เอาวะมีคนซื้อด้วยเหรอ โอ้1,000เลยนะ อุ้ยกระบะคันนี้อะไรเนี่ย กระบะลายอะไรก็ไม่รู้ นะดูแล้วไม่รู้เรื่องเลย โอ้โหแต่ฝาโปร่งนี่แบบว่าอย่างตึงเลยนะทำเครื่องยนต์มีเหล็กไทเทด้วยข้างหน้า โอ้ย iX7 นะมันใส่อะไรมาบนหลังคาวะเนี่ย <laughs> อะไรมันคืออยู่บนหลังคาเนี่ยมันใส่มาได้ยังไงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบที่เก็บ สกีเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เรียกได้ว่าอย่างตึงอย่างเอาโอ้ยเดี๋ยว AE86 AE86 ทำไมหน้าตาเป็นออดี้วะ แต่ลายนี้เป็นลายส่งเต้าหู้นะ โอ้มีคนขายกระบะคันนี้ในราคา10 ล้านบาทอันนี้เป็นรุ่นอะไร Ford F150 ครับผมสำหรับรถ คันนี้ แรงม้า900แรงบิด 2,300 Audi คันนี้โอ้โห ตึงๆกันไป มีแต่คันตรึงๆนะ เดี๋ยวเราไปแข่งรถกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเรามาเอาอีกคันหนึ่งนี่ไปแข่งเล่นดีกว่าสำหรับอีกคันหนึ่งนี้จะเป็น Civic FD คันนี้ นี่ Civic FD Civic FD เนี่ยมันไม่สามารถใส่เครื่อง 400,000 ได้เห็นไหม นะครับเป็นเครื่องแบบว่าเครื่องขี้กากเลย แต่ผมจะเปลี่ยนไปใส่เป็นยางออฟโรดดีกว่านี่ผมชอบยางออฟโรดเพราะว่า ผมชอบลายล้อมันชัดเจนดีอะล้อมันดำ เวลาใส่แล้วมันสวย แต่ผมจะใช้เป็นสีม่วงเลยนะครับผมในส่วนของสีรถของเรา นี่เอาม่วงๆ โอ้โหมันหล่อมันตึง เฮ้ยต้องทำตรงนี้ให้มันเป็นสีดำทั้งหมดอ่ะมันจะสวยเลย จะเหมือนรถซิ่งรถแข่ง นี่เอาว่า ใส่แค่ด้านข้างพอครับ เนี่ยไม่ต้องไปใส่เยอะ นี่ จะได้เหมือนรถซิ่งหน่อย นี่ครับผม Civic FD เอ้ยฝั่งนี้ลายไม่สวยเอาขึ้นไปอีก เอาว่ะทุกคนมาครับผม นะฮะ ด่านไฮเวย์ตึงๆไป กับ Civic FD โอ้โห แค่การออกตัวก็บ่งบอกแบบว่ารถเราแรงแรงมากๆแล้วนะครับผมอุ้ยอันนี้มันรถอะไรวะนะ <laughs> อ๋อโมเดลมันโดดไม่เสร็จ ท้าแข่งสักหน่อย Dodge Challenger เหรอครับนะ เอาว่ารับคำท้าตึงๆไปโอ้ยแรงมาเขาแรงปกตินะผมไม่กดสลับแล้วกัน ปกติก็ไม่กดสลับอยู่แล้วอู้ยเสียงรถยังดุ โอ้โหทำไมรถเรามันออกตัวนิ่งจังวะ แบบไม่มีแบบอาการล้อฟงล้อฟรีเลย อุ้ย 6.87 นะครับผมเอาอีกหรือเปล่าฮะ เอาอีกไหมแก้มือไหม <laughs> มันน่าจะแก้ไม่ได้แล้วมั้งนี่เวลาห่างกันขนาดเนี้ย ทำไมรถผมมันนิ่งจังวะ แบบไม่มีสะบัดเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอีโวลายโตเกียวดิฟ อาโอเนอิฟยูโนอาเนมิกะเกกิโย S13 อีโวปฏิเสธ ท้า S13 ไป S13 ก็ปฏิเสธโอ้ยอะไรเนี่ยแข่งรถกันไม่ได้หรอ ทำไมต้องปฏิเสธด้วย เอ๊ะใครวิ่งมาดูรถเรา อยากได้ Civic FD พี่ไหมน้อง บีมเด้อจ้า ตอกสดๆเสียบสดๆเลยเด้อ อาอย่าซอกสดๆเลยเด้อ ได้บอ หูยกระบะคันนั้นโคตรเฟี้ยวโคตรตึงโคตรอันตราย นะครับ ผมจะหาท้าแข่งใครได้บ้างวะเนี่ย เอาว่าคันนี้โอ้โหไอ้ลายนี่เห็นบ่อยๆทุกคน ไอ้ลายสีทองเนี่ย คือเห็นบ่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปท้ารถสไลด์แข่งดีกว่าไหม ไม่มีคนแข่งด้วยเลยเนี่ย คนตั้งเยอะตั้งแยะ นะ ต้มยำกุ้งมาขอ burn ยางก่อนนะ รอบ burn ยางนี่คือจัดจ้าน เพิ่งไปเปลี่ยนยางมาใหม่มันก็ต้องมีการ burn กันก่อนที่จะไปแข่ง ไม่งั้นมันจะออกตัวไม่ดีแต่จริงๆนี่ออกตัวเป็นหายเลยนะ อือหือ อือหือ โอ้ยรอบต้นนี่คือจัดจ้านมากเลยคันนี้ top speed 260 300สิมันจะมา200เลย เอ้ย414อะไรเนี่ยทำไมวิ่งได้10วิ บ้าเปล่า414เก๊หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมเวลาน้อยจัง ปกติ414มันต้อง6วิ7วิ เดี๋ยวเรามาลอง top speed กันสักหน่อยครับทุกคน โอ้โห โคตรแรงเลย500อ้าว ทำไมรอบมันขึ้นช้าจังวะทีเนี้ยอันนี้เกียร์อะไรเนี่ย เบรก เบรกทีนี้เป็นยกเป็นยก ขอท้าแข่งหน่อย Dodge Viper คันนี้ก็ได้กระบะซิ่งก็ได้เอาทำไมมันท้าไม่ได้เนี่ย เอาว่ากระบะหรือเปล่าเอ้ยกระบะ414เสียงรถไข่วะนี่บักมาเลย Hilux 2.8 ด้วย <laughs> Z Edition มา Z Edition ละน้องจะมาจัดกับพี่หน่อยแล้ว เป็นไรวะเนี่ยปวดหัวชิบหายเลย ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเหมือนกัน มา พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วไป โอ้โห ตึงๆ กินขาดหมดครับ FD กินขาดหมด เอาอีกหรือเปล่าแก้มือ ให้รอบแก้มือโอ้โหไม่เอา อุตส่าห์ให้รอบแก้มือ เอ้ย เดี๋ยวเราไปชมตลาดกันสักหน่อยนึงละกัน อันนี้น่าจะเป็นแมปใหม่มั้งที่ผมเข้ามา อุ้ยอันนี้คนออกมาแข่งรถกันเยอะว่ะแมปเนี้ยเอา